ฝนตกหนักมากนะครับ ไม่หนักหรอกแต่ว่าตกแล้วก็มีลมแรงนะครับ อันนี้เป็นมหาวิหารเซนต์บาโวนะครับ Saint Bavo Cathedral นะครับ เมือง Ghent ประเทศเบลเยียมนะครับ ฝนตกมาตลอดแล้วก็มีลมนะครับ อุณหภูมิประมาณ สิบห้า องศานะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น เอ่อ หอระฆังเบลฟอร์ดนะครับ เมืองเกนต์ ตกมาเรื่อยๆครับ อันนี้ไม่รู้อะไร ถ่ายรอบๆ สามร้อยหกสิบ องศาไว้ครับ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก อันนี้มหาวิหารเซนต์บาโว ของเมืองเกนต์นะ ประเทศเบลเยียม ตอนนี้ฝนตกตลอดนะครับ ตกตลอด ตกทั้งวัน อันนี้เป็นหอระฆังเบลฟรีนะครับ ประเทศเบลเยียมนะ เมืองเกนต์